ก็ต้องกล่าวกราบสวัสดีท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่กิวอลวันพฤหัสบดีระหว่าง AsOne จากกับ Ace นะครับผมวันนี้มาในนามสุดลอยแล้วนะครับผมแต่ว่าเป็นคุย damage นะโอเคเดี๋ยวไปดูกันในเกมนะครับผม อีก3นาที มาจ่อหน้าประตูมาจ่อหน้าประตู
เอาละ
งูน้อยไอ้งูน้อยมานี่หน่อยลูก
พี่พร้อมไปนู้นแคสเซต
เต็มตัว
โตชุด
1 บิน
ฮึบ
เบญจพิษดาบแดงครับถึงก่อนรวบก่อนครับไม่ต้องรอเพื่อน
เดี๋ยวผมไปตรงอันนี้นะฝั่งเลข2ผมไปรวบตรง
โอเคผมรอบคอขวดบ้านเรามาให้แล้ว
คอขวดบ้านเขานะเอ้ยเออถูกแล้วถูกแล้วโอเครวบให้แล้ว
มา โอเคมาไว้ตรงกลางเวอร์จิลฝากด้วยครับสวยครับเวอร์จิล
เหลือกองหนึ่งยังมาไม่ถึงโอเค
โอเค ลากมารอกอง
มาตรงแท่นตรงนี้เออตรงนี้ตรงผมเบอร์ 8เบอร์8มาตรงเบอร์ 8 มาตรงเบอร์ 8โอเค
มาครบก่อนนะครับรอกองมาครบก่อนนะเอาโอเค ulti ครับผมปาร์ตี้หลัก ulti ครับ 1-4 ulti ครับ5-8เก็บ ulti ไว้ก่อนก็ได้ถ้ายังไม่ลั่น 1-4 ulti ครับ
เปิด skill ทำ เปิด ulti เปิด ulti เปิด ulti เลยก็ได้
โอเคเสร็จแล้วขึ้นข้างบนครับไม่สนใจคนคนมาไม่เล่นครับแทงเปิดตัวทองแล้วเดินขึ้นข้างบนครับแทงเปิดตัวทองให้เพื่อนนะครับแทงเปิดตัวทองครับกันเพื่อนโดนขัด
ulti แต่ว่ายังไม่เพลิงยังไม่ต้องใช้ โอเคหมดแล้วป่ะหมดแล้วป่ะ
โอเคแทงเปิดตัวทองนะแล้วทุกคนโดดขึ้นขอบนะครับเห็นเบอร์8 เบอร์7ไหมตามมาเลยตามเบอร์6 ไปเลยเบอร์6 สวยงามมากครับเบอร์6สวยงามมากครับยากิสวยโอเคมอนมาแล้วรวบไปพร้อมกับทัทรัตหน่อยครับเอาไปฝั่งขวาก่อนครับอย่าเพิ่งตีอย่าเพิ่งตีเอามอนมาก่อนเอามอน
เหลือตัวหนึ่งโอเคขึ้นไป ขึ้นไปข้างบนแล้วขึ้นไปข้างบนเลย
เฮ้ย
มาก่อน
เขามานะเข้ามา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 
โอ เอาเขามาเอาไม่เป็นไรชนเลยแทงเห็นหน้าใครโดดใส่ได้เลย support เต็มตัวฮิวแทงไว้นอกนั้น
เขามาแล้วต้อง เราเน้นที่ตัวผู้นำผู้นำผู้นำ
damage โฟกัสที่มอนเป็นหลัก damage เอามอนเป็นหลัก damage เอามอนเป็นหลัก
โอเค
damage ไม่สนใจคน damage ไม่สนใจคนโอเคเหลือมอนกอง
เหลือสองบ้านเราสองบ้านเราเหมือนกัน
เขาขึ้นบนเยอะนะเขาขึ้น
ขวาบน จุด 2
เหลือ
บนเยอะนะ
ขวาบนจุด2ขวาบนเอามอนก่อนเอามอนก่อนเราเล็งมอนเป็นหลักเราไม่เล็งคนเราไม่เล็งคนโอเค
โอเคสูสีถือว่าสูสีแต้มสูสีแต่ว่าเราลงกันตรงข้างกลางข้างบน
โอเค เอาเล่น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 ลองสู้ดูครับมอนหมดแล้วสู้ครับผมปาร์ตี้หลักปาร์ตี้รองครับในสี่เหลี่ยมให้ได้ครับแทงเปิดตัวทองเลยตอนนี้จิตเหมันลั่นครับจิตเหมันเพลิงใครยังไม่ได้กดเพลิงยังไม่ได้กดจิตลั่นครับผมเอา1
มาลงตรงฝั่งบ้านเราฝั่งบ้านเรา กดจิตกดเพลิงเลยจิตกดแล้วเพลิงเลย
wave เขาออกไปก่อนเอา1 wave เขาออกไปก่อนนะ damage ทุกคนนะรักษาระยะดีๆอย่าตายนะครับผม support อย่าตายเหมือนกันนะ support ตัวรอดให้ได้นะครับผม support ตัวรอดให้ได้นะโอเคนะครับเล่นไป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 โอเค ยังสู้ได้สู้ได้แต้มเราไม่ไหลแต้มเราไม่ไหลเราโคตรเทพเราโคตรเทพตอนนี้ปาร์ตี้หลักปาร์ตี้รองนะครับเล่นโซน2-4นะโซน2-4ข้างบนนะครับผม
โอ้โหโดนรวบตายดิ
2-4 เห็นขอบข้างบนไหมข้างบนจะมี4ส่วนถูกต้องไหมเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆ 4 อันนะโซน2-4นะครับผมนับ
ไหวชิวไหวชิว
เล่นสู้เลยเล่นสู้เลยเกิดมาใหม่ก็สู้เลย
เหมือนข้างล่างเลยนะโอเคเล่นไปเล่นไปแต้มเราเริ่มไหลไม่เป็นไรไม่เป็นไรแทงไม่ลึกมากครับแทงเล่นไม่เกินเบอร์7แทงขออนุญาตเล่นไม่เกินเบอร์7ครับใครตายแล้วมาเติมตรงกลางครับผมแทงขออนุญาตเล่นไม่เกินเบอร์7นะครับแทงขออนุญาตเล่นไม่เกินเบอร์7นะครับผมระหว่างนี้แทงเก็บตัวทองครับผมเดี๋ยวเราจะใช้พร้อมกันนะเดี๋ยว17:30นะครับเราจะโดดนะ17:30เราจะโดดนะทุกคนครับโดดไม่เกินเบอร์7นะ damage ครับ damage กระจายออกซ้ายขวานะพี่อติครับพี่อตินำของพี่ไปตุ๋ยด้านบนเขาหน่อยพี่นำของพี่เลย
ได้ก็พี่อ้อมขึ้นบนอยู่พี่อ้อมขึ้นบนอยู่
โอเคโอเคแล้วพี่สั่งด้วยพี่พูดซ้อนกับผมมาเลยพี่จัดหนักจัดเต็มพี่เคนพี่ดุ๊กครับถ้ากระแสสงครามเปลี่ยนบอกด้วยถ้าเขาเหมือนมีถอยบ้างนะตอนนี้ปาร์ตี้หลักเราสู้ไปครับเราห่างเขา 15แต้มเสมอนะ20แต้มโอ้25แต้มไม่เป็นไรไม่เป็นไรสู้ไปครับสู้ไปนะเอาแทง3
ไป ปาร์ตี้ลองมาขึ้นทาง อันนี้นะมาเล่นทางฝั่งบันไดบนนะฝั่งบันไดบน เราอ้อมซ้ายอ้อมขวานะ
2 1ตัวทองกระโดด กระโดดไปที่เบอร์7เลยเล่นตรงเบอร์7แทงเล่นตรงเบอร์7เบอร์ตัวทองกระโดดเลยผมสั่งให้เก็บตัวทองเมื่อกี้แล้วถูกต้องไหมตอนนี้ใช้เลยครับใช้เลยดึงกระแสสงครามเรากลับมาให้ได้
เขาขึ้นกลางเยอะ
ดึงกระแสสงครามเรากลับมาให้ได้
เขายังซ้อนตรงกลางอยู่
โอเคเขาก็จุดตรงกลางกับเราอยู่เขาชนกับเราอยู่ชนไปเลยชนไปเลยคุ้มค่าคุ้มค่าแน่นอนชนไปเลยครับ
ใช่ใช่อยู่ตรงกลางเยอะ
โอเค
ชวนสู้ไปครับชวนสู้ไป
โอเค ไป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 
มาเล่นกันเลยเพราะว่าแต้มก็ห่างกันไม่มาก
โอเคเล่นครับเล่นครับ damage ครับ damage ไม่ลึกมากเกินไป damage ไม่ลึกมากเกินไปนะเล่นตรงเบอร์1ไปเรื่อยๆครับเราค้ำไปเรื่อยๆนะให้เขาชนกับแท้งเราไปเรื่อยๆนะครับผมตามนี้นะครับตามนี้นะแล้วก็ปาร์ตี้รองพี่ตีเหมือนเดิมคุมไปรอบๆครับคุมไปรอบๆเลยนะส่วนคนที่
ไปเลยครับไปเลย เติมให้ตรงกลางไปเรื่อยๆครับ
damage เป็น AOE นะครับผมพยายามโยนไปในดงคนนะ
ปาร์ตี้ลอง อ้อมออกมาทางขวานะ
โอเค
ขึ้นบนน่ะบันไดบน
อ้าวกระแสสงครามเริ่มเปลี่ยนหรือยังพี่
เดี๋ยวนะ เขาเล่นเขามาออสู้ของเรา
เขายังอยู่ข้างบนเยอะมากอ่ะ
โอเคโอเคเอ้า
เจอแล้วพี่เจอแล้ว
น้องเมา
มันอยู่กลางดงเลย
โอเคปาร์ตี้หลักครับปาร์ตี้หลักปาร์ตี้รองครับเล่นโซนเลข2แทนครับโซนเลข2ข้างบนครับผมข้างบนโซนขวาบนนะแต่อยู่บนแท่นนะครับผมโซนเลข2แทนนะจาก2
คนนั้นอ่ะ
4เปลี่ยนเป็น2นะครับผมเดี๋ยวพอเวลา 15นาทีครึ่งเราจะลงที่จุด2นาทีนะ15นาทีครึ่งเราจะลงจุด2นาทีนะครับผมดังนั้นเล่นโซน2ครับโซน2ข้างบนแท่นโซน2ข้างบนแท่นโอเค
ฮิวไหนฮิว หาฮิวก่อน
ค่อยๆกระจายขึ้นมาหน่อยครับคนที่อยู่โซน 4ครับเห็นเลข8 ไหม
ปาร์ตี้หลักลงไหนชอน
ปาร์ตี้หลักครับมาเล่นโซนเลข8ครับพี่อติมากับเราพี่อติมากับเราพี่อติมากับเราเลยมาเล่นบอสไฟด้วยกันเลยใช่ใช่ใช่เอาบอสไฟให้
ปาร์ตี้ลองลงไหนชอน มาเลขสองใช่ไหมจุดสอง อ๋อ
raid หลักเราให้ได้พี่เราเสี่ยงไม่ได้เราเสี่ยงไม่ได้ไม่งั้นเดี๋ยว raid หลักเราจะซวยเอาโอเคเล่นไปเล่นไปคนเราเยอะกว่าเราต้องไหวเราต้องไหวเอาปาร์ตี้หลักครับทุกคนครับเห็นเลข8ไหมทุกคนลงกันเลข8ได้แล้วครับทุกคนลงกันเลข 8 ได้แล้วครับปาร์ตี้หลักทุกคนครับลงกันเลข8ได้แล้วครับปาร์ตี้หลักทุกคนขออนุญาตครับลงกันเลข8ได้
โอเคโอเค ปาร์ตี้ลองกลับไปจุดสองเลยขวาบนขวาบนไปตรงจุดบอสไฟเลย
จุดสองว่างนะ
แล้วครับปาร์ตี้หลักทุกคนครับลงข้างพื้นครับ
เป็นจุดสองว่างจุดสองว่าง
ปาร์ตี้หลักทุกคนครับลงจุด2เลยครับผม
ผมดู
ต้องเร็วนะเพราะว่าเดี๋ยวอีกสักพักเดี๋ยวมันก็ลงตามเรามาละเราเรียบรีบรวมเลยรีบรวมเลยตรงเบอร์สอง
ปาร์ตี้หลักทุกคนครับลงจุด2 ครับผม โอเค โอเค
คืออะไรชอนแบบว่าเอาจุดสองเสร็จแล้วค่อยไปจุดหนึ่งต่อเหรอ
ไม่พี่ไม่เดี๋ยวลองดูก่อนจุด4ว่างไหมจุด4ยังว่างอยู่ไหมพี่เคนพี่ดุ๊ก
จุดหนึ่งมีคนนะจุดหนึ่งเขาอยู่นะ
จุดสามไอ ออโต้อยู่อ่ะ
จุด3 auto อยู่งั้นพี่อติตอนนี้ move กลับไปจุด4ครับลงไปจุด4เลยตอนนี้ที่บอสกำลังจะเกิดนะส่วนปาร์ตี้หลักครับเพลิงครับปาร์ตี้หลักเพลิง
ไป ไป ปาร์ตี้ลองไปจุด
ulti ครับ support ulti support ulti ด้วย
สี่ครับขวาล่าง ขวาล่างมาขวา ล่างมาขวาล่างเดี๋ยวตามเบอร์แปด
support ulti ด้วย damage ulti support ulti เพลิงพิภพครับจ่ายเลยเอาให้เสร็จโอเคเสร็จแล้วทุกคนครับปาร์ตี้หลักปาร์ตี้หลักไปเติมจุด4ครับผมปาร์ตี้หลักไปเติมจุด 4ด่วนครับ
มาตามเบอร์แปดมา มาแล้วมาแล้วตอนนี้ว่างตอนนี้ว่างตอนนี้ว่าง มาจุดสี่เร็วเร็วเร็วจุดสี่กำลังเปิดกำลังเปิดกำลังเปิด
ปาร์ตี้หลักไปเติมจุด 4ด่วนครับ โอเคโอเค ส่วนเอาจุด 4ให้ตายครับเอาจุด4 ให้ตายครับปาร์ตี้หลัก
โอเคไฟเขาตายแล้วไฟเขาตายแล้วเราต้องรีบแล้วเราต้องรีบแล้วเขาจะมาแล้ว
เร็วนะครับเร็วนะครับเขาได้ก่อนเรานานครับโอ้ปาร์ตี้ลองนะไม่ขาดไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคคนเขาเริ่มมาแล้วนะแท้งเปิดตัวทองเลยครับแท้งเปิดตัวทองเลยครับอย่าให้เขาแย่งได้
มาแล้วมาแล้ว
เขา
อย่าให้เขาแย่งได้
ต่อยขึ้นบนเขาต่อยขึ้นบน
อ้าวได้แล้วสวยงามครับ
โอเคได้แล้วได้แล้วโอเคเราได้แล้ว
ปาร์ตี้หลักครับปาร์ตี้หลักครับค่อยๆ move ครับผม move ไปบันไดล่างครับ move ไปบันไดล่างครับเห็นเลข8ไหม move ไปบันไดล่างครับ
ไป ไปครับไปทางบันไดล่างไปทางคอขวดไปบ้านเขาครับคอขวดไปบ้านเขา
move ไปบันไดล่างครับ move ไปบันไดล่างครับวันนี้เราชนต่อครับเราต้องสู้เขาให้ชนะให้ได้ครับคนเราเยอะกว่าเราประสิทธิภาพต้องไม่ด้อยกว่าครับจัดให้หนักครับ
ไปไป
ปฏิหลักปฏิรองบันไดล่างครับเดิน move ไปเรื่อยๆเห็นไหมตอนนี้คนเดินนำแล้วเห็นเบอร์ 8 ไหมเห็นเบอร์7 เบอร์5เบอร์1ไหมมาเลย
ขึ้นมาแล้วขึ้นอยู่ตรงบันไดล่างแล้วอยู่ตรงบันไดล่าง
เขาอยู่กลางลาน
ใช้กระแสคนโถมใช้กระแสคนโถมใช้กระแสคนโถมตามทางไม่ต้องสนใจแค่โยน skill 2 skill 40 คนโยนมันตายแน่นอนอ้าวปฏิหลักขึ้นปฏิรองขึ้นเดินขึ้นเลยแทงกระโดดนำไปเลยแทงกระโดดนำไปเลยโดดนำไปเลยโดดไม่ไกลมากโดดนำไปเลย support เปิด 5คุยยังไม่ต้อง
ปฏิลองขึ้นทางบันไดล่างนะ ไม่ไปจุดสามนะไม่ไปจุดสาม อ้อมไปนะอ้อมไปนะ
เปิด 5 แต่ล่มเปิด5ครับอาชีพล่มเปิด 5 พัดครับพัดล็อกขาเลยใครเป็นพัดล็อกขาเลยครับจ่ายล็อกขาเลย damage ครับพี่อาติถ้าขึ้นมาถึงข้างบนแล้วออกซ้ายครับพี่อาติออกซ้าย
ปฏิลองอ้อมไปทางบันไดบน ฝั่งบ้านเขานะไปทางบันไดฝั่งซ้ายบ้านเขาก็คือ ใช่พี่ออกซ้ายแล้วพี่ออกซ้ายแล้ว
ถึงบนแล้วออกซ้ายสวยงามมากพี่โอ้โหรู้ใจรู้ใจเล่นไปเมื่อกี้ผมสั่งเปิดตัวทองไปแล้วถูกต้องไหมเดี๋ยว13นาทีทุกคนจะมีตัวทองอีกรอบใช่ไหมครับเราจะใช้อีกที13นาทีนะตอนนี้ทุกคน
ใช่
save ตัวทองไว้ครับเล่นไปเล่นไป support ล่มทุกคนอย่าลืมปูพื้นปูพื้น8คนปูพื้นมี Impact แน่นอนจัดหนักจัดเต็มเล่นไปเรื่อยๆเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะโถมอีกหนึ่ง wave ไปตรงกลางเลยไปตรงกลางเลยเราไม่สนแนวหลัง
มีหลังเข้านะ มีหลังเข้ามานะ
มีหลังเข้ามาใช่ไหมมีหลังเข้ามาใช่ไหมไม่ต้องสนใจไม่ต้อง
แล้วไม่พยายามไปล้วงตัว
ใครที่อยู่ตรงบันไดดันขึ้นไปเลยใครที่อยู่ตรงบันไดเดินขึ้นไปเลยครับ
สนใจ มาขึ้นมา
เราเล่น
เดินขึ้นไปเลย
ต้องขึ้นมาหมดแล้วครับตอน
ตรงกลาง
เดินในบน
นี้ทุกคนต้อง
แล้ว
บันไดไปเลย
ขึ้นมาอยู่ข้างบนหมดแล้วทุกคนต้องขึ้นมาอยู่ข้างบนหมดแล้วใครจะตายกลิ้งออกใครจะตายกลิ้งออกอย่าตายฟรีครับอย่าตายฟรีทุกคนมีชีวิตมีค่าครับทุกคนชีวิตมีค่าอย่าตายฟรีเอาเต็มตัว3
พวกตัวตีไกลมันอยู่ข้างหลังนะมันอยู่ข้างหลังอย่าไปตีกับแทงนะ พวก เราสายกระบี่เบญจพิษอะโดดไปอยู่ตรงข้างหลังเลย
2 1แทงทุกคนโดดไปเลข7แทงทุกคนโดดไปเลข7 support ทุกคนเปิด5ครับเดินไปที่เลข7ให้ได้
มาดิ
damage กระดึบกระดึบมาให้ได้ครับ damage กระดึบกระดึบไปตรงเลข7 ให้ได้ครับเล่นเลข7 เล่นเลข 7 เล่นเลข7 เป็นหลักเล่นเลข7เป็นหลัก
โอเค บักนะเราเกิดฝั่งบ้านมันโอเคสวยสวยสวยนั่นแหละเล่นเราเล่นตรงกลางเล่นตรงกลางเล่นตรงกลาง ไอ้พวก
พี่อติสั่งของพี่เลยพี่คิดว่าตรงไหนกระแสสงครามจะดีขึ้นจัดหนักพี่เราต้องแยกกันช่วยแล้ว
พยายาม
จัดปฏิหลักครับปฏิหลักโถมตัวเข้ามาในสี่เหลี่ยมให้ได้มุดตัวเข้ามาในสี่เหลี่ยมก็ได้ลอดช่องเข้ามาลอดช่องเข้ามาเหมือนนอนชาเขียวโอเคเห็นเลข8ไหมปฏิหลักกูเป็น damage กูอยู่ตรงกลางแล้วมาทุกคนต้องถึงได้แล้วตรงกลางตรงกลางตอนนี้ตัวเลขทุกคนอยู่ตรงกลางแล้ว
โฟกัสไอ้พวก ตัวตีไกลตัวตีไกล พวกกระบี่ โอ้โห 18 นาที พยายาม อ้อมๆหน่อยนะ ปฏิลองเล่นกระจายไปทางซ้ายหน่อยไปทางเกิดฝั่งบ้านมันหน่อย
damage ทุกคนใครยังอยู่โซนล่างครับกิ้งกระดึบกิ้งกระดึบเข้ามาเลยยึดตรงกลางคืนมาให้ได้เอาตรงกลางคืนมาให้ได้ต่อให้เสียชีวิตไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่างน้อยป่วนกระแสสงครามเอาปฏิหลัก damage ที่เป็นระยะไกลทุกคนครับยืนตรงเลข8แทนป่วยแท้งยืนแนวหน้าทุกคนจัดขบวนทุกคนเริ่มจัดขบวนครับอารมณ์เหมือนบุกมาจากฝั่งบ้านเราครับผม support อยู่ขวาครับแท้งอยู่ตรงกลางครับ damage อยู่เชิงขวาเหมือนกันครับผมจัดขบวนคืนให้เขาครับจัดขบวนคืนให้เขามาเห็นเลข8ไหมจัดขบวนครับถูกต้องทำดีครับทำดีครับธารรัตน์โอเคพี่สวยมากเล่นไปเล่นไปเล่นไป support โฟกัสแท้งเป็นหลักเหมือนเดิมโฟกัสแท้งเป็นหลักเหมือนเดิม
ไปครับไปครับไปครับ
ยิวไปเรื่อยๆอีก1นาที 40วิอ้าวแทงถ้ามึงเปิดตัวทองได้เปิดตัวทองโดดใส่แม่งเลยอีกหนึ่งรอบ
โอเค
เขาอยู่ตรงกลางอ่ะเขาอยู่ตรงกลางอ่ะโดดโดดโดดเข้าไปตรงกลางอ่ะ
สุดท้าย หนึ่งรอบสุดท้าย เล่นเลยเล่นเลยโดดให้หนักจัดให้เต็มโดดให้หนักจัดให้เต็มตอนนี้เพลิงพิภพจิตเหมันเก็บห้ามใช้ห้ามใช้เพลิงห้ามใช้จิตห้ามใช้
ตัวตีไกลมันอยู่ไกลนะเออหาเลงตัวตีไกลหาเลงตัวตีไกล
ulti โอเคห้ามใช้เพลิงห้ามใช้จิตห้ามใช้ ulti เล่นไปเรื่อยๆสาด skill ไปเรื่อยห้ามตายครับใครจะตายกลิ้งออกมาใครจะตายกลิ้งออกมานะ
ตัว damage ตัว damage เราพยายามล้วงตัวหลัง
ใครจะตายกลิ้งออกมานะเอาแทงมีตัวทองโดดได้โดดครับรอบสุดท้ายรอบสุดท้ายของจริงแล้วมีเวลา cooldown โดดเลยตามเบอร์6ไปเลยเบอร์6โดดไปแล้วตามยากิไปเล่นไปเล่นไป
ถ่วงตัวหลังไว้ไม่ให้มัน ตีฟรีไม่ให้มันตีฟรี ของเขามีจินบูกับ เป็น พัดเยอะนะพัดเยอะ
โอเคปาร์ตี้ลองตอนนี้มารวมในสี่เหลี่ยมได้แล้วนะปาร์ตี้ลองรวมสี่เหลี่ยมได้แล้วนะปาร์ตี้ลองพยายามเล่นโซนหน้าบ้านเขาเอาสี่เหลี่ยมฝั่งบ้านเขาสี่เหลี่ยมฝั่ง1
ปาร์ตี้ลองลงสี่เหลี่ยมเลยลงสี่เหลี่ยมเลย
4 3สี่เหลี่ยมฝั่ง1 3 โอเคอีก1 นาทีแทงทุกคนครับตามแผนเดิมของเรา10นาที10วิเปิดตัวทองทุกคนโดดยัดตรงกลาง
คนที่กระจายอยู่เขาไปรวมกันตรงกลางครับ
damage ทุกคนมาเล่นในสี่เหลี่ยมครับ damage ทุกคนมาเล่นในสี่เหลี่ยมครับผม damage ทุกคนครับเต็มตัวนะกระจายรอบๆสี่เหลี่ยมครับอย่ายืนตรงกลาง damage support ทุกคนไม่ยืนตรงกลางไม่กระจุกไม่กระจุกตรงกลางเกินไปไม่กระจุกตรงเบอร์3 ห้ามกระจุกตรงเบอร์3ห้ามกระจุกตรงเบอร์3ห้ามกระจุกตรงเบอร์3เชอรี่ออกมาจากเบอร์3ครับผมเล่นกระจายรอบๆเต็มตัว30วิเดี๋ยวมันจะ
โอ้โหที่ไหนแล้ว
ulti ศาสตร์เราแน่นอนมันจะ ulti ศาสตร์เราแน่นอนดังนั้น10นาที10วินะพอแท้งเปิดตัวทองโดดปุ๊บปาร์ตี้ลองทุกคน ulti นะ10นาที10วิปาร์ตี้ลองทุกคน ulti นะได้ยินใช่ไหม
โอเคโอเคได้ยินได้ยินได้ยิน
เต็มตัวมารวมกันตรงกลางมารวมกันตรงกลางเลยมารวมกันตรงกลางเลยเต็มตัวครับเต็มตัวเอาล้มเปิดฮิวใหญ่ก่อนล้มเปิดฮิวใหญ่ก่อนเพื่อนเริ่มล้มล้มเปิดฮิวใหญ่คุยเปิดฮิวใหญ่ล้มเปิดฮิวใหญ่คุยเปิดฮิวใหญ่เอาแทงโดดแทงโดดเปิดตัวทองปาร์ตี้ลอง
โอเคปาร์ตี้ลองกดเพื่อนติเพื่อนติเพื่อนติ
ulti ปาร์ตี้ลอง ulti เพิ่มพิภพ
เพื่อนติ
ulti เพิ่มพิภพ ulti ยกเว้นปาร์ตี้หลักปาร์ตี้หลักไม่ต้องปาร์ตี้หลักไม่ต้องปาร์ตี้หลักไม่ต้องปาร์ตี้หลักเต็มตัวปาร์ตี้หลักทุกคน
เพื่อนติ เพิงจิตอันติเพิงจิตเลย
ulti ปาร์ตี้หลักทุกคน ulti ยกเว้น support support heal ไป
มีอะไรใส่ไปเลยมีรากฐานยึดกดก็กดใช้ไปเลยรากฐานยึดมีอะไรใช้ไปเลย
support heal ไปปาร์ตี้หลักทุกคน ulti ครับปาร์ตี้หลักทุกคน ulti ครับผมใส่ ulti ใส่ ulti ไปเลยใส่ ulti ไปเลยโอ้โอ้โอ้สกอร์ไหลสกอร์ไหลบอสเหลือ 10บอสเหลือ10ใส่กิลทุกอย่างใส่บอสใส่บอสให้หมดใส่บอสให้หมดบอสได้ไหมเราได้บอส
เร็วเร็วเร็ว ยิงยิงยิงไปยิงไปใครอยู่ตีบอสโฟกัสที่บอสโฟกัสที่บอสโฟกัสที่บอสไว้โฟกัสที่บอส โอเคเราได้บอสเราได้บอสโอเคสวยสวยเล่นต่อเล่นต่อเล่นเลยทีนี้ฟรีสไตล์ครับฟรีสไตล์
เล่น เล่นเล่นเล่นกำลังใจมาแบบ
ฟรีสไตล์ครับเรา
300%เล่นไปเล่นไปคนเขาสลายคนเขาสลายซัดหน้ามันให้หมดเล่นตรงเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเห็นเบอร์หนึ่งไหมค่อยๆเหยียบปาร์ตี้ลอง
เสมอกันเสมอกัน ไปครับไปไปไปใครเกิดฝั่งบ้านเขาฝั่งซ้ายคือเราก็เล่นต่อนะ ไปเล่นตรงกลางโดดไปบินบินบินออกไปนะ
พี่ตีสั่งเลยพี่เล่นตามสไตล์ของพี่เลยเราจะกระดึ๊บไปหน้าบ้านเขาปกติมึงปิดหน้าบ้านกูวันนี้กูจะปิดหน้าบ้านมึงมาเล่นเล่นไปตรงเบอร์หนึ่งเบอร์สี่ซา
ไม่งั้นโดนดักนะ โอเค
damage มา support ครับเล่นแนว tank support concept ของ S1 เล่นแนวแทงเล่นแนวแทง
นี่ นี่ ฟาดมันพี่ไก่ป๊อปพี่ไก่ป๊อปฟาดมันฟาดมัน
ฆ่ามันฆ่ามาเรื่อยๆมันส่งคนมาถมเรื่อยๆอย่าไปหยอกใครใกล้ตายกิ้งออกมาใครใกล้ตายกิ้งออกมาพี่อาตีพี่อาตีพี่อาตีเดินออกซ้ายตีตรงกลางตีตรงกลางมันตอนนี้ขบวนมาเป็นเส้นเหมือนไส้กรอกพี่โอเคโอเคตอนนี้มันเหมือนไส้กรอกนะ damage อ้อมซ้ายหน่อย
ปาดคอโอเค สแลชเทอร์ สแลชเทอร์ โอ้ยเจอแก๊ง66 พี่ โดนแทง พี่โดนแทงท่าตายแล้ว อ๋อ พี่กระป๊อปสู้หน่อยโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
damage เบอร์8ไหม
ไปแล้ว
damage อ้อมมาฝั่งซ้ายหน่อย damage อ้อมฝั่งซ้ายหน่อยแล้วตีตรงกลางตีตรงกลางเห็นไหม
ขึ้นมาเล่นข้างบนนะขึ้นมาเล่นข้างบนแก๊ง ปาร์ตี้รองอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
อ้อมมาฝั่งซ้ายแล้วตีตรงเบอร์3เบอร์4อ้อมมาฝั่งซ้ายตีตรงเบอร์3เบอร์4อ้อมมาฝั่งซ้ายแล้วตีตรงเบอร์3เบอร์4เล่นไปเล่นไปเล่นไปแทงไม่โดดไกลมากแทงไม่โดดอุ้ยเมื่อกี้ใครโดดว่าสวยจัดแม่งลอยหมดเลยเล่นไปเล่นไปสวยงาม
เห็นกองนี้ปะเห็นกองนี้ปะกองนี้ปะกองนี้ปะ
สวยงาม ฮะ
เนี่ยโอ้โอ้โอ้
เออ ขอกองนี้ให้หมดอ่ะ
เออเอาข้างบนให้หมดก่อนเนี่ยซัดมันเลยเราตีขนามเนี่ยเอาข้างหน้าเนี่ยเอาให้หมดไอ
พี่เอก คุ้มกันผมที สวยเนี่ยโอเค 66 66 เนี่ยเอามาดิเอามาดิมันจะตายแล้ว
อย่าทำไอโบ้เนี่ยอย่าทำไอโบ้เนี่ยทำให้มันหนักๆเอาเฮ้ยนั่นมันเทพจันทรานี่หว่าอัญเชิญลงมาเหรอกินมันกินมันเข้าไปสาวน้อยเซรามูนโอเค
ปาดคอ อะไร เฮ้ยมันปาดคอไม่ได้แล้วไง เกมมีปัญหาแล้ว
โอเค
เกมมีปัญหาแล้ว
โอ้โหสวยงามสวยงามเราดันได้เรื่อยๆว่ะเราดันได้เรื่อยๆว่ะกูคึกกูคึกเอาให้หมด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 ทุกคนต้องอยู่ตรงเบอร์8แล้วปาร์ตี้หลักทุกคนต้องอยู่ตรงเบอร์8แล้วโอเคโอเคกระจาย
เออ เมื่อไหร่พี่จะตาย เมื่อไหร่พี่จะตาย เออ
damage รอบๆได้ครับอยู่ตรงเฟนดิได้ตรงเฟนดิมันจุดปลอดภัยอ้าวแทงทุกคนเดี๋ยวเราจะโดดไปข้างหลังนะ
โอเค
ใครก็ได้ช่วยผมตีไอ้รับปั่นที่
ของอุ้ยอยู่ซินี่สวยครับโอเคปาร์ตี้รองพี่อาตีพี่อาตีพี่อาตีสั่งแทงทุกคนโดดไปที่พื้นเลยปาร์ตี้หลักชนหน้าบันไดต่อไป
ผมหาพี่โอ้พี่เบอร์8พี่อยู่ไหม
อ่าแหละ
ครับส่งปาร์ตี้รองโดดไปที่พื้นเลย
แทงคือกระโดด
ปาร์ตี้รองโดดไปที่พื้นเลยปาร์ตี้รองทุกคนเดินลงไปที่พื้นเลยไปเล่นข้างล่างเลยปาร์ตี้รองไปเล่นข้างล่างเลยปาร์ตี้หลักยังเล่นข้างบนอยู่ปาร์ตี้รองโดดไปเล่นข้างล่างเลยแล้วตีกลับขึ้นมาแล้วตีกลับขึ้นมาเล่นไปโอ้ยกูโดนกระตุกจิตกระชากใจ
เลยกำแพงไปเลยนะเอ้ย เลยบันไดไปเลยเลยบันไดไปเลยกระโดดข้ามไปข้างหลังเลย พี่มาแล้วพี่มาพี่มาพี่ข้างหลังพี่เข้าหลังแล้วพี่ตุยตูดพี่ตุยตูดละ
อ้าย อุ้ยอุ้ยพี่เหมียวสวยสวยพี่สวย
พี่เข้าข้างหลังละพี่เข้าข้างหลังละพี่เข้าข้างหลัง
เล่นเล่นจ่ายไปอีกจ่ายไปเรื่อยๆจ่ายไปเรื่อยๆเอ็กซ์กิวโต
พี่เข้าข้างหลังน้องพี่เข้าข้างหลัง เนี่ย PK
ฆ่าไปทุกคนใครมี ulti ลั่น ulti ผมเชื่อว่า
เคียวกรจะตายละ
ulti ทุกคนมี cooldown แล้ว
เล่นหลังเล่นหลังเล่นตัวหลัง
ulti ใครใส่ถุงล้มมันต้องมี
ปัดคอโอเคสวย
ulti แล้ว ulti ulti
ต่อมีเบญจพิษมีเบญจพิษสองตัว
ulti หมด ปฏิลักษณ์ ulti
อันติเลย
ฆ่ามัน
อันติเลยแล้วกัน
ulti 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 ต
ดีดไปดิมึง
รี โอเคเล่นไปเล่นไปแทงแทงโอเคแทงเก็บตัวทองดีกว่าแทงเก็บตัวทองแทงเก็บตัวทองแทงเก็บตัวทองนะเก็บตัวทองไว้นะเก็บตัวทองไว้นะเดี๋ยว6นาที30นะ6นาที30มึงโดดนะ6นาที30โดดใหม่อีกรอบนะเก็บตัวทองทุกคนครับแทงทุกคนเก็บตัวทองนะแต่
ปาดคอ ไม่ตาย
support เปิดฮิวใหญ่ก่อนนะเพื่อนล้มจะหมดละ
โอเคมาเตอร์โยดามาเตอร์โยดาฟาดตูดไปฟาดตูดไปฟาดตูดไปจะตายแล้วอีกนิดนึงใครกินได้กินเลย
โอเค เติมต่อไปใครตายรีบวิ่งไปเติมใครตายรีบวิ่งไปเติมไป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 
ฟาดตูด
โอ้กูเกิดฝั่งบ้านมันเกิดฝั่งบ้านมันใครเกิดจากฝั่งบ้านมันพยายามตุ๋ยหลังโอ้ยตุ๋ยไม่ได้ทุกคนครับบินกลับไปเติมข้างบนโอเคแทงอีก10วิแทงอีก10วิ
โอ้โหออก ไปครับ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 
เต็มตัวเต็มตัวเต็มตัวโอ้โหทุกคนอยู่พักเท้าแล้วว่ะปาร์ตี้หลักสุดยอดปาร์ตี้รองสุดยอด3
ไม่เอา
2 1ตัวทองโดดสร้าง
ไปครับไปครับไปครับ
impact ให้สูงสุดเปิดตัวทองแล้วโดดโดดมาตรงเบอร์ 1โดด
มาข้างหลังมาข้างหลังพี่เข้าข้างหลังพี่เข้าข้างหลัง พี่เข้าข้างหลังพี่เข้าข้างหลังน้องพี่เข้าข้างหลังจริงๆ
อะโดดโดดโดด สวยสวยเล่นไปเล่นไปเราค่อยๆดันได้เยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วใช้จำนวนคนบี้เขาจำนวนคนบี้เขาโอ้ยโอ้ยอย่าไปยอมแพ้อย่าไปยอมแพ้อย่าไปสนใจสกอร์ปาเต้ราด
พี่เข้าข้างหลังแล้ว พี่เข้าข้างหลังแล้ว พี่แล้วพี่กำลังจะตาย ซูซี่ขอปัดคอหน่อย เฮ้ยเฮ้ยไม่นะไม่นะ
หลักเราทำเต็มที่ปาร์ตี้รองก็ต้องเต็มที่ค่าตรงอารินาลินตรงอารินาลินจัดให้หนักโอเคมาสเตอร์โยดา
ไม่ตายพี่ยังไม่ตายน้อง พี่ยังไม่ตายทำอะไรพี่ไม่ได้พี่ปัดคอโอเค ปัดคอไปแล้ว ตีต่อตีแล้วตีอยู่ตีต่อไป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 น้องสีช่วยพี่ด้วยน้องสีน้องสีพี่มาช่วยนะน้อง
จีเน เดซึเน โอเคโอเค ตรงเบอร์ 1ครับปาร์ตี้หลักทุกคนโดดมาลานดินปาร์ตี้หลักทุกคนมาเล่นลานดินทุกคนไม่เล่นที่พักเท้าแล้วทุกคนไม่เล่นที่พักเท้าแล้วเดินลงมาลานดินครับฝืนเลยกิ้งโดดกิ้งโดดกิ้งโดดมาลานดิน
พี่มาขัดให้แล้วน้องพี่มาขัดให้แล้วน้องอ้าวน้องสีกูแตกไปแล้วไงเรียบร้อยไง โอเคมาเล่นตรงลานบินเลยมาเล่นตรงลานบินเลยทุกคนถ้าใครเกิดมาตรงฝั่งซ้ายฝั่งบ้านมันก็คือลงมาเล่นตรงลานบินนะ
กิ้งโดดกิ้งโดดกิ้งโดดไปลานดินกิ้งโดดกิ้งโดดไปลานดินไม่เล่นแล้วไม่เล่นพักเท้าแล้วทุกคนต้องอยู่ลานดินให้ได้แล้วครับอยู่ข้างบนนั้นไปจ่าย damage ไม่ได้ลงมาลานดินลงมาลานดินลงมาลานดินให้หมดทุกคนโอเคสวยสวยสวย
เล่นต่อเล่นต่อเล่นต่อ
เหนื่อยเหนื่อยอย่าเล็งแทงโอ้โหกูเล็งแทงเฉยเลยกูทำอะไรวะเนี่ยจอห์นวิกจอห์นวิกกระโดดหยิกกระชากใจ
โอเค โอเค ชนโอเค
ฆ่ามันฆ่ามันเอาให้หมดเอาให้หมด
ขอเวท โอเคจบแล้ว
ถือว่าวันนี้เราทำดี
ใช่ใช่ใช่เรา
GGWP ตึด
ตามแผนตามแผน
ตึดตึดตึดอุ้ยอันดับที่22อันดับที่22ครับ <laughs> GGWP ครับทุกคนสุดยอดมาก S1 สนามรองวันนี้ต่อ
ถือว่าวันนี้วอลลองทำดี
ให้กิลวอเราสนามหลักเราแตกพ่ายนะแต่สนามรองเราสุดยอดสุดยอดโอ้โหเล่นคึกเล่นคืนสวัสดีขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับยังมีกิจกรรมต่อนะ